สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ พาย FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคครับ วันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ พาเดินทางมาหาพ่อทองเลื่อนนะครับผม วันที่ผ่านมาหนึ่งหามาตกกลับนะครับ <laughs> สวัสดีครับคุณแม่ครับ โอ้คุณแม่ว่ามากินข้าวน้ำกันเด้อสัน พอดีคุณแม่มาเพ่นท่านผู้ชม นะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่าก็มาหาพ่อเนี่ยพ่อเพิ่นลงมาวัดท่านผู้ชม กับพ่อมาพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามากินข้าวน้ำกันก่อนเพิ่นว่า
โอ้แต่แซ่บนะแม่
เออ
ตำ
เออก้อยปลาตำหุง
ตำหุ่งค่ะคุณ
เออ
ค่ะ
มาถวายเพลบ่ครับคุณแม่คุณแม่มาถวายเพลนะครับผม โอ้ บ่าวเฒ่าพึ่งกินออกมาท่านผู้ชม นะครับเข้าไปหาพ่อเพิ่นน้ำกัน <laughs> พ่อเพิ่นก็ลงมาวัดนี่แหละสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาเดือนใดบ่ โต๊ะก่อน
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้ <laughs> นั่งเอา
นั่งรถ
นั่งเลย เอาท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมานะครับบ่าวเฒ่าก็มี น้ำใจไม่พอเพิ่นนะครับพอได้ ใส่ได้ใจเล็กๆน้อยๆเด้อพอเด้อ ครับผม <laughs> ใส่กระเป๋าเลยพ่อใส่กระเป๋าไว้พ่อ <laughs> เสียดายเนาะพ่อเนาะ เอานี่พ่อเดี๋ยวให้ FC เพิ่นเบิ่ง
มันออกตัวกลับเนาะ
ให้เพิ่นเบิ่ง ของเก่าแน่ มาตกกับพ่อสลับหลักกันเนาะ หลักหนึ่งพ่อให้10หลักหาให้หน่วย ให้หนึ่งหา ออกหาหนึ่งท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่ายืนก็ได้ นี่ครับ หนึ่งหา ตะเกานี่ให้ตรงๆที่แม่ แต่ว่างวดนี้มาตกกลับ
ก็ตรงมาเรื่อยอยู่แต่ว่ามันมา
มีงวดนี้กลับเนาะ
มาตกกลับท่านผู้ชมก็ถือว่าที่จริงนะครับ ถ้าเฮากลับก็ถูกอยู่แต่ว่ามันสลับหลักกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอา
กลับบ่ได้แล้วมันหลายตัว
<laughs> มันหลายตัวเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า FC เพิ่นว่าลงรถบ่าวเฒ่า ผู้เพิ่นมักจะไปเรียกเอาดอก ได้แล้วเนาะพ่อ
ได้แล้ว
ได้แล้วพ่อเพิ่นว่า เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ หลักร้อยมีตัวใดแน่ล่ะพ่อ
หลักร้อยมี956
หลักร้อยมี956หลักสิบตัวใดพ่อ
513
หลักสิบ513
หลักหน่วย0 1 2 3 4
0 1 2 3 4หลักหน่วยหาตัวคือเก่า
ครับ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับหลักใจจะจับคู่ให้นำ นะครับ ที่จริงเนี่ยสูตรของพ่อนี่มาตรงๆ แต่ว่างวดที่แล้วผ่านมาตัวกลับบ่เป็นหยังนะครับเนาะ ถ้า FC ว่าหลายคู่หลายตัวท่านผู้ชมเฮากับเบิ่งไว้ นะครับมักตัวไหนเฮาก็จังเลือกเอา
เป็นแนวทาง
เพราะว่าเป็นแนวทางเป็นสูตรท่านผู้ชม ถ้าพ่อเพิ่นฮู้เพิ่นก็ให้คู่เดียวซั่นละ <laughs> นะพ่อ เออ นี่ นะครับ แต่พ่อเพิ่นไปเด่น14กับ16นะพ่อเนาะ
คือกับหนึ่ง
โอ้เน้นคักแต่บ่าวเฒ่ายังมัก16ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่1661ไหมได้ลอตเตอรี่ตั้งหลายใบครับผมโอ้เสียดายเพิ่นไปออก 51บ่เป็นหยัง นะครับ มีงวดถูกงวดบ่ถูกแน่สลับกัน <laughs> เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมตัวใหญ่ๆ FC จังเบิ่งไงพ่อเพิ่นเขียนมาตัวน้อยนี่ นะพ่อเพิ่นเขียนใส่ตัวน้อย นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตัวใหญ่ๆจังได้เบิ่งง่าย นะครับเป็นสูตรของพ่อเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อก็จะได้15คู่ตรงๆคือเก่า
วันนี้ เด่นสี่น้ำไทย
อันนี้ก็พ่อ
เด่นสี่น้ำไทยจังว่ามัน5 1 4มา
พ่อหันหน้าพี่ว่า
6 3 4
มีจับ3ตัวให้นำบ่
นี่เด้สามตัวสามชุดนี่สามชุด
ให้3ตัวให้นำงวดนี่
ครับ
514 634
เก่า
954โอ้ย54นี่ออกยากเด้อพ่อเด้อเออ
ออกหน้าก็ตัดออก <laughs> บ่มักก็บ่เอาผู้บ่เอา
<laughs> เออ
จ้ะ
แต่ว่าทางงวดที่แล้วมีเซียนได้ผู้ให้54ผมก็ว่าโอ้แต่ว่าผู้ใดมักก็ติดไว้ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าตามที่บ่าวเฒ่าสถิติเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าบ่าวเฒ่าเดินทางไปหม่องนั้นหม่องนี้แล้วก็ตามสถิติ54นี่45นี่ออกยากคือ13นี่13นี่ก็มายากแต่ว่า31นี่ก็มาได้
แต่ว่าเขียนไป แต่ว่าก็เขียนไว้เขาเจ้า
นะครับก็เป็นสถิติแม่พ่อแต่ว่าผู้ใดมักก็ติดไว้ได้
เป็นการวิเคราะห์นำเนาะค่ะ
การวิเคราะห์ ฝันต่องวดบ่ล่ะพ่อ
ได้เห็น14นี่
ฝันได้14ฝันว่าจังใดคือได้ 14
ฟันว่าจั่งใดล่ะพ่อ
จักแล้วมัน ได้เป็นตัวมาหลด
ฝันเห็นเป็นตัว ฝันเห็นเป็นตัวว่าสั่นพ่อเพิ่นว่า คือฝันนี่เห็นเป็นตัวเห็น14มาเลย เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม
เขาว่า12บวกอีก2เป็น14
โอ้เขาบวกเลข
เขาว่า 12 เขาว่า12บวกอีก2เป็น14
อ่า
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม กระตรงกับเลข คำนวณพอดี เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ให้เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วท่านผู้ชมนะครับ จับทั้งทีนะพ่อ นะครับทางนี้ก็ได้ หลักร้อย956นะพ่อเนาะ ท่านผู้ชมเอาว่าเป็นอย่างพ่อเมื่อก็ได้พ่อ นะครับพ่อทองเลื่อน16 กุมภาพันธ์ 2568 หลักร้อย956หลัก10 513หลักหน่วย0 1 2 3 4หลักหาเน้นคู่ได้พ่อ
หลักห้า เล่น 54 สิแล้ว
ตัวที่พ่อจดไว้มีตัวใดพ่อ
เห็นว่านักทั้งหน้าสี่
54
นักสี่น้ำไทยนั่น
เน้นตัวหาไอ ถ้าวงคือ54
54 14
14
34
34ตัววง คือเน้นสี่ท้าย
เน้นท้าย
และตัวร่องหาตัวใดพ่อ
ตัวร่องก็ 12 นี่
ตัวหาไหม
11หลักห้านี่ มันก็บ่
เห็นพ่อขีดไว้ตัวใดตัวร่อง
ตัวร่องมันก็มี 52
ครับ
52ก็
ตัวร่อง52 52กับ50
52 50
52 50หลักหนึ่งตัวร่องตัวไหนพ่อ
หลักหนึ่งนี่ ร่อง 11 ร่อง 11กับ 2 12
ร่อง11กับ12ครับ หลักสามตัวร่องตัวไหนพ่อ
หลักสามนี่มี 30 31
30 31ตัวร่อง
33 33
เอา33พร้อมโอ้จะมาเบิ้ลอีกทีพ่อ
จังว่านี่เหรอ
สามตัวเน้นตัวไหนพ่อสามตัว
ข้างเน้นตัวนี้ตัวอันเน้นตัวนี้บ่เน้นตัวนี้
954
954
เอา เน้นคักๆพอมาสามตัว นะครับเป็นแนวทางได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับพ่อทองเลื่อนนะครับ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา15 15นะครับ หลัก5 50 51 52 53 54นะครับ หลัก1 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4ท่านผู้ชม นะครับหลัก3 3 0 3 1 3 2 3 3 3 4นะครับอันนี้ตรงๆท่านผู้ชมพอเพิ่นปักหลักให้แล้วแต่ว่างวดที่ผ่านมามาตกกลับ นี่ครับ1หามาหา1แต่ว่าโดนๆนะครับจะมาตกกลับท่านผู้ชม นะครับหลักหาพ่อเพิ่นเน้นคักพ่อเพิ่นว่าหาซีตามสูตรท่านผู้ชม ตัวร่องคือหา0กับหา2ผู้ใดมัก นะผู้ใดได้ลัก มักลักหากะเน้นหาซีพอเพิ่นว่าหา0กับหา2ตัวร่อง นะครับ หลักหนึ่งพ่อเพิ่นเน้น14นะครับ ตัวร่อง11กับ12นะครับหลัก3 3 4ตัวร่อง30กับ31นะครับ หาหนึ่งนี่จะมาอีกบ่พอเนี่ยคือออกแล้วเนี่ย
ก็จังว่าตัดคอยตัด
ฮะ
คอยตัดทิ้ง
ตัดเล่นมาพ่อตัดบ่
นี่
โอ้พ่อเพิ่นตัดเอา
13ก็ตัด10ก็ตัด
หาหนึ่งนี่ตัด
อันนี้
10ก็ตัด
13
13ก็ตัด
เลขออกยากซุ่ม
เลขออกยาก หาหนึ่งนี่ออกแล้วก็เลยตัด สามตัว514 634 954พ่อมั่นใจว่าหลักหน่วยนี่ให้ติดสี่บ่พ่อ
ติดสี่
หลักหน่วยนี่ติดสี่ วงกลมให้54 14 34มั่นใจสี่พอเพิ่นว่า สามตัว514 634 954นะครับผม เน้น54 14 34เอานะครับ เป็นแนวทางเนาะพอเนาะ <laughs> เป็นแนวทางพี่พ่อ หามัก หามัก หามักกะจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชมเด้อท่านผู้ชมพอเพิ่นว่า มักให้ติดสี่นะครับผม ฝันว่าเขาบอกว่า 12 บวก 2
ครับ
ก็เลยได้ 14พ่อเพิ่นมัก 14มักติดสี่ท่านผู้ชม โอ้คุณแม่พากันกินข้าวท่านผู้ชม เอา นะครับก็เดินทางมาหาพ่อเพิ่น นะครับก็เป็นสูตรนะครับผม พ่อเพิ่นก็ให้เป็นสูตร15คู่ เน้นตรงๆนะพ่อเนาะ หลายในเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับพ่อลงให้ตามสูตร ปูเพิ่นว่าลงโหลดว่าบ่าวเฒ่าสูตรพ่อเพิ่นลงโหลดเพิ่นว่า จะเลือกเอาดอก ถ้าผู้ใดมักน้อยๆก็เอาตัวที่พ่อเพิ่นเน้นให้
เฮาก็ไปเบิ่งใส่เลขประจำวันเนาะ
เบิ่งใส่เลขเฮามักเอาเฮาไปคัดเอา นะครับถ้าเฮามักก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักเฮาก็เบิ่งซื่อๆท่านผู้ชม นะครับผมเป็นแนวทาง
ประจำมันมีสามตัว
แม่นเฮาก็ไปจับแซว
มันมาหาคือหนึ่งนี่มันจะเข้าล่าง
เอานะครับขอบคุณครับคุณพ่อ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนนะครับผม ให้โชคให้มานนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ